สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ คลิปแรกนะครับ เอฟ ซี วันนี้ เพิ่งตื่นตื่นนอนนะครับ เอฟ ซี เหนื่อยเนาะ
เพิ่งตื่นนอน้
โอ ย ไม่ ถ้าเหนื่อย ว่าจะไม่เหนื่อยนะจะขึ้นเขาแล้วครับ เอฟ ซี ขึ้นไปหาอยู่หากินเนาะ นู่นนะครับ เขาลูกนี้แหละ อยู่ใกล้ๆครับ เอฟ ซี ใกล้เนาะใกล้แต่เดินนี้ไม่ใกล้ด้วยนะครับ เอฟ ซี น้องหมาก็นอนน้องน่ะเจ้านาคก็นอนอยู่นะครับ เอฟ ซี นอน สงสัยอยากให้ผมไปป่าเนาะ เมื่อเช้านี้เห็นมัน ร้องไห้อยู่ อ่ามันอยากไปเนาะ น้องหมาผม เจ้านาค เจ้าขาวมันนอนอยู่ตรงโน้นนะครับ เอฟ ซี อยู่ที่บ้านยายเนาะ มันไม่มากวน เจ้าหมูก็ออกลูกก็แท้ง
แท้งมันตายคาท้อง
ตายหมดเลยนะครับ เอฟ ซี เอ้า เจ้าก้อยได้อะไรมา
อะไรเหรอ
โอ้ได้ขนม
โอ้ย
ดูนะ
กล่องเปล่าเฉย
ดูนะ
โอ้ ใครเอาให้
ๆอะไรเหรอ
สตอม
แม่ไอเดียบอกให้ ไหนดูสิ
อืม
อืม
แบ่งกันคนละอันเด้อ
โอ้ โอ
เหรอ้
เนี่ย
โอ้ยังไม่เห็นก็บอกว่าแบ่งแล้วน้องก้อยเนี่ย
โอ้ เอาเอาแกะลงไป นู่นนู่นนู่น
มีดตัด
โอ้ โอ้ เห็นแต่หัว
แกะไม่มี ไม่มีหอยแกะแล้วสิ
โอ้ นี่ เอฟ ซี
อะไรเหรอ
ของฝากน้องมาต่อย
อะไรเหรอ
ซื้อมาให้กินเนาะ โดนัท
เหรอ
พ่อเอาชิ้นนี้ เอาชิ้นขาว
หนูเอาชิ้นนี้
แม่ แม่เจ้ากินไม่กินหวาน
แม่ไม่กินอันนี้เหรอ
ส่วน แม่น้องก้อยก็
อืม อืม
แกะหน่อไม้เนาะ บ้านผมเรียกว่าใบหน่อไม้นะครับ เอฟ ซี แกะอยู่
สตอมก็ไปเอามาแล้ว
น้องก้อยก็กิน น้องก้อยกินขนมอย่างอร่อยอร่อยนะครับ
อืม
ผมก็แม่น้องก้อยก็แกะหน่อไม้ต้ม แกง เมนูหน่อไม้
แมงวันมันจะเข้า
กิน กินหน่อไม้เนาะ ไม่ได้ขึ้นเขาหลายวันแล้วนะครับพี่ซี
สตอมก็ไปหาอยู่
หนู หนูก็หมดแล้ว เหลือแต่ต่อเนาะ อยู่ในตู้เย็นนะครับ ต่อที่เอาลงมาวันนั้นสงสัยมัน
เออแม่ป่าแม่เอ็ดน่าเลิกกิน
หืม
ป่าแม่เอ็ดน่าเลิกกิน
ไม่ได้กิน
นี่ครับ
บอกลงไปใช้ โถบ่อยู่
ป่าเมื่อวานนี่นะ
ส่วนแม่มาต่อยก็โน่นช่างพงก็นอน
โถบ่อยู่ บ่ไป
นอนอยู่นะครับพี่ซีนอนอยู่ในเปลเหนื่อยเนาะเมื่อวานนี้ครับพี่ซีข้าวก็ตากอยู่ ข้าวก็ยังเกี่ยวไม่เสร็จหมดนะครับพี่ซี อ้าวอันนี้ก็ มาดูแม่น้องก้อยจะทำมากับข้าวอะไร ตอนเที่ยงเนาะ สงสัยแกง
จักน้อยยังลงไป
ไม่ได้กินแกงหน่อไม้นานแล้วเนาะ
มื้อนี้จะเฮ็ดทอด
ไม่ได้กินแค่วันสองวันเอง
แม่มื้อนี้ทอดปลาได้ปะ
ป่าชิเด้อ
ไปตึกเอ้า
บ่ไปตึก
ขนมนี้ก็น้องมาตัวเอาให้นะครับพี่ซี อืม น่าอร่อยเนาะ ดูแล้ว น่าอร่อยครับแต่ ไม่รู้เป็นไงเนาะ มัน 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 มันมันไส้ไส้แบบนี้นี่มัน
มันของหนู มันขม มันออกขมขม
มันหวานเกินผมแบบนี้ก็เหมือนเหมือนกันครับ ผมชอบแบบนี้
แบบนี้ออกขมขม
มันหวานเนาะ ผมไม่ชอบหวานเท่าไหร่ครับพี่ซี
อันนี้มันไม่ได้หวานมันขม
นี่ครับ
แม่เอาขนมดีกว่า
เลือก เลือก
ของมะกล้วย
หน่อไม้นี่ไป
มักโก้เมาเปล่า
มะฮุ่ง
ไปไม่ถึงชั่วโมง
หืม
มะฮุ่ง
เนาะ ไปไม่ถึงชั่วโมงได้ เต็มตะกร้าเนาะ
ไปหาฟืนไม่ได้ตั้งใจไปหาหน่อไม้นะเนี่ย
โอ้ไปหาฟืนด้วยไปหาหน่อไม้ด้วยนะครับพี่ซีฟืน
ไม่ได้ตั้งใจ
ฟืนก็ยังไม่เอาลงจากรถนะครับมอเตอร์ไซค์ผมโอ้ย มอเตอร์ไซค์ผมที่ผมนี่ ทรหดจริงๆนะครับ แบกฟืน
แม่บอกไหม
นะครับก็ มา เอฟ ซี ตอนเที่ยงกินแกงหน่อไม้
ยังไม่ได้แกง
ร้อนๆแกงเลย อย่าไปแกงเยอะแกงเยอะมันไม่อร่อย
ยัง ยังไม่ได้แกงก็ชวน เอฟ ซี แกงแล้วกินแล้ว
ส่วนไว้ก่อน
เดี๋ยว ชวนไว้ก่อน
ต้องส่วนไว้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ถ้าไม่ งั้นก็เหมือนอย่างเช่นต้มปลาไหลอ่อมปลาไหลเมื่อวานนี้เนาะ เอฟ ซี เนาะโอ้อร่อยนะครับ น้องไอเดียน้องไอเดียเนาะไม่ใช่ไอเดียเนาะ
น้องไอเดีย
ไอเดีย
ลองไอเดียเดี๋ยวไอไอเดียเดี๋ยว
มาเอา น้องไอเดียมาเอาอ่อมปลาไหลเมื่อวานนี้เต็มถ้วยครับ
เฮ้ย
เอฟ ซี สุดยอด
เบิ่งไส้มัน
อร่อยเพราะว่า น้องไอเดียพูดเมื่อวานนี้เนาะ
ฮะ
น้องไอเดียหาเมื่อวานนี้ได้หกตัว
ไส้
ผมได้ตัวหนึ่ง
แม่
อืม
เบิ่งไส้มัน
นี่ครับ
เยิ้มเยิ้ม
น้องก้อยก็กินขนม
มีไส้ด้วยนะคะ
กินขนมอย่างอร่อย
ว่าจะลงไปตึกปลาสักหน่อย
ไว้ลงลงไประวังตกน้ำเด้อ เอาเบ็ดที่มันมีคันนะ ใช้เบ็ดที่มัน
แม่ทำคันให้หน่อย อืมแม่หนูเอามาคันซอยด้วยทำค่ะ
วันนี้ไม่ได้ขึ้นเขาก็ต้องเป็นวันพรุ่งนี้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะต้องขึ้นให้ได้นะครับวันพรุ่งนี้ ขึ้นไปหาอยู่หากินเนาะ ไม่มี
อืม
หนูกินแล้วนะครับ
มีไส้ด้วย
เอฟ ซี โอ้แดดร้อนนะครับวันนี้
แม่ตัดเบิ่งไม่ใช่นั่น
เอาก็
ในเขาใช่ทีนี้
แดดร้อนมากนะครับวันนี้
ใช่มัน
ใส่
อืม
ขนมใส่อะไรไม่รู้เนาะสงสัยไส้ทุเรียนทุเรียนนี่ผม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ทุเรียน
ผมพูดตรงๆเลยนะครับทุเรียนเนี่ยผมไม่กิน น้องมาต่อยก็ไม่กินนะครับ
ทำไมไม่กิน
ทุเรียน
มันไม่ใช่
ทุเรียนอร่อย
ไม่รู้เป็นไง มัน กลิ่นมันไม่
กินแล้วจะติดใจเด้อ
กลิ่นมันไม่ถูกเนาะกลิ่นมันเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ เอฟ ซี พูดไปก็ ว่าอย่างนั้นแหละครับ เอฟ ซี ไม่กินเนาะ
กินแล้วมันจะติดใจไม่ต้องกินมันหรอกไม่ค่อยกินคนเดียว
ถ้าเป็นหนูนะ อืม
นี่ครับหน่อไม้ก็แกะ
ต้นทุเรียนพ่อไม่ต้องให้ใครนะให้หนูเอง
อืม
แกะเรียบร้อย เตรียมเอาต้ม ทั้งต้มทั้งแกงทั้งผัด
แม่ไม่ได้ขั้นเบ็ด
บอกเอาเอาสายก็สายเนี่ยก็ย่นเอา
อยู่นี่ อยู่ดีอยู่ที่อยู่ที่นั่นมันไกลอยู่
จับสายยาวๆนางก็
นี่ครับ
อันนั้นของไอเดี
เอารถใส่เลยเบ็ดอยู่เดินของไอดีอยู่ครับนะ
เก่ง
ไอเบไม่ใส่บะ
โน่น้อยเอาทับตัว
อืม ไอดีเฝ้าต้มหน่อไม้ไงน้องไอเดียก็ ก่อ เอาไฟเอาฟืนเข้าไฟเนาะ
จับตะปูได้สองตัว
บอก
โน่นต้มต้มหน่อไม้นะครับ น้องไอเดีย
เพราะก็เบิ่งแม่ว่าอันนี้
กบเว้นอีกว่า
ปิดไว้ก่อน
ไม่แล้วแม่ไม่
น้องไอเดียก็เฝ้า หม้อหน่อไม้ คนเดียวเนาะนั่งไป สงสัยง่วงนอนแล้วนะ เห็นนะครับพี่ซีไกลๆโน่น
หนูว่าไม่ใช่ใครหรอกง่วงนอนอ่ะคือ
อยู่ที่บ้านเนาะ
แม่พี่ไอเดียนั่นแหละที่จะง่วงนอน
นี่ครับ เห็นไหม แม่น้องก้อยก็แกะหน่อไม้
เบิดเดือนนี้แล้วไม่รู้จะได้หน่อไม้กินหรือเปล่า หน่อไม้ไม่มีแล้ว
โอ้ย ที่ มันยังไม่ออก มันเดี๋ยวออกตามกิ่งมันเนาะ
ก็งามมันละอันนี้
แม่
ตามกิ่งตาม อะไรของมันที่มันขึ้นใหม่มันนู่นแหละมันอีก ไม่นานก็หมดนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าหน่อไม้นี่
ก็งามมันละอันนี้
อยู่บนเขานี่มันขึ้นสูงแล้วนะครับ
มัน
เอฟ ซี มันนู่นแหละ
มันบดจำฝนแล้ว
ความสูงของมันก็ ขึ้นไปวันนั้นเห็นก็ประมาณสัก ความสูงมันได้สามเมตรแล้วเนาะใกล้จะ ออกหมดแล้ว
มันก็สุดยอดแล้วนะ
แม่
เดี๋ยวมันก็สุด
ไม่มีครู
ยอดของมันแล้ว
แม่ไม่มีครู
ผู้อยู่หันเด้ผู้
นะครับ ก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นี่ครับ ผมก็